Isuzu Mu-X รถยอดฮิตของตัว SUV รถครอบครัวในตอนนี้เลยนะครับผมมาพร้อมกับส่วนลดพิเศษ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผม สวัสดีครับ ผมบีมเพชรยนต์นะครับ เจอกันอีกแล้วนะครับที่บริษัทเพชรยนต์จำกัดนะครับ ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งมีนบุรีกรุงเทพนะครับ วันนี้นะครับ ผมมีนะครับตัวเจ้า Isuzu Mu-X นะครับ ซึ่งเป็นนะครับรถยอดฮิตของตัว SUV รถครอบครัวในตอนนี้เลยนะครับผม แล้วก็มาพร้อมกับส่วนลดพิเศษนะครับ เดี๋ยวจะมีรายละเอียดยังไงบ้างนั้นนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผม ครับตอนนี้ผมอยู่กับตัว Isuzu Mu-X นะครับสามคันด้วยกันนะครับ มีตั้งแต่ปี สิบเจ็ด นะครับ จนถึงปี สิบแปด นะฮะนะครับผมสองคันฝั่งซ้ายนี่นะครับเป็นปี สองพันสิบเจ็ด นะครับผมนะฮะสองพันสิบเจ็ด สองคันนี้เป็นเครื่อง หนึ่งจุดเก้า นะครับ แล้วก็มี Navigator ให้ด้วยนะครับ นะฮะภายในเพียบพร้อมมากๆเลยนะครับผมนะฮะเดี๋ยวเราไปดูละเอียดภายในคร่าวๆกันนะครับสองคันนี้นะครับ นะฮะ ครับผมเรามาดูใครภายในคันแรกกันก่อนนะครับตัวตัวนี้เป็นปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ Isuzu Mu-X นะฮะ ปี สองพันสิบเจ็ด คันนี้มี Navigator มาให้ด้วยนะครับ ภายในเป็นสีเบจนะฮะคอนโซลเนี่ยออกเป็นสีเทาๆนะครับ แล้วก็มีลายไม้นะครับเงาๆนะครับให้ความหรูหราเพิ่มขึ้นมานะครับผม นะฮะต่างจากรุ่นเก่านะครับที่เป็นตัวปี สองพันสิบสี่ สองพันสิบห้า นะครับลายไม้ของเขาเนี่ยจะออกด้านๆหน่อยนะครับ แต่ รุ่นนี้เนี่ยปัดเงามาให้นะครับ นะฮะเพิ่มความหรูหราขึ้นมานะครับผมนะฮะส่วนเบาะนะครับก็จะเป็นเบาะสีโทนสีเบจนะครับสีครีมนะครับ ให้ความสะอาดสะอ้านนะครับ แล้วก็ ดูกว้างขวางนะครับเบาะเป็นเบาะไฟฟ้านะครับ สังเกตนะครับปี สองพันสิบเจ็ด นะฮะเบาะนะฮะ ตรงนี้นะครับจะนุ่มมากเลยนะครับ ทั้งตัว ตัวนั่งเองแล้วก็ตัวพนักพิงนะครับนะครับ ออกแบบมาให้ความนุ่มนวลมากเลยนะครับ ค่อนข้างจะกระชับด้วยนะครับ ทั้งสองคันเลยนะครับ มาดูฝั่งนี้นะครับ ดูคร่าวๆนะครับผมอ่า นะครับฝั่งนี้ก็ออกเป็นโทนสีเบจเหมือนกันนะครับมีเสริมลายไม้เข้ามานะครับ เหมือนกันนะครับ นะภายในดูกว้างขวางนะครับแอร์เป็นดิจิตอลนะครับ มี ตัวพวงมาลัยนะครับที่เป็น multi reflect multifunction มาให้นะครับผม นะฮะ แถวสองนะครับกว้างขวางนะครับ มีอะแดปเตอร์ ตัวเสียบ ชาร์จไฟมาให้ด้วย นะครับ อ่านะครับสองคันนี้นะครับราคาใกล้เคียงกันมากเลยนะครับผมเป็นปี สิบเจ็ด เหมือนกันเลยนะครับคันนี้คันแรกนะครับจะอยู่ที่ แปดแสนเก้าหมื่น บาทนะครับส่วนคันฝั่งนี้นะครับจะอยู่ที่ แปดแสนเจ็ดหมื่น บาทเท่านั้นเอง นะครับผม แปดแสนเจ็ดหมื่น บาทนะครับห่างกัน สองหมื่น นะฮะ รายละเอียดก็คือนะครับ คันนี้ ฟิล์มอาจจะใสหน่อยนะครับ ส่วนทางนี้คันนี้ติดฟิล์มมาให้แล้วนะครับ อื่นๆก็คล้ายเคียงกันนะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ มี แอล อี ดี มาให้นะครับ ในส่วนของข้างบนแล้วก็มีสปอตไลท์มาให้ด้วยนะครับ กันชนตัวกระจังหน้าเป็นโครเมียม นะครับอ่า นะครับ คันนี้เดี๋ยวเรามาดูท้ายรายการกันว่ามีสิทธิพิเศษ มีส่วนลดอะไรมาให้บ้างนะครับผมนะฮะอ่ะไปต่อกันที่คันที่สามกันเลยนะครับนะฮะคันนี้เป็นตัว มิวเอ็กซ์ หนึ่งจุดเก้า เหมือนกันครับ Navi นะครับผมปี สองพันสิบแปด นะฮะคันนี้จะรูปโฉมรูปลักษณ์จะเปลี่ยนขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะครับ แตกต่างกันที่ล้อแม็กนะครับ โคมไฟหน้าเหมือนกันนะครับได้ฟิล์มนะครับ คันนี้ได้ฟิล์มอ่ะเดี๋ยวเรามาดูภายในกัน นะครับ ครับคันนี้เป็นภายในสีดำนะครับ ภายในสีดำนะครับเบาะลายคล้ายๆกันนะครับ คันนี้จะให้แนว สุขุมนุ่มลึกนะครับอ่า นะฮะภายในค่อนข้างสวยเลยทีเดียวนะครับ นะฮะแล้วก็มีตกแต่งนะครับออกเป็นแนวสปอร์ตหน่อยนะครับนะฮะไม่เหมือนกันนะครับ ออกแนวสปอร์ตหน่อยใช้สีเป็นสีเขาเรียกว่าสีบรอนซ์นะครับมาตกแต่งนะครับก็ออกในแนวสปอร์ตนะครับแต่ก็ยังคงความหรูหราเป็นรถครอบครัวอยู่นะครับ นะฮะอ่าเดี๋ยวดูแถวหลังนะครับ แถวหลังนะครับผม เบาะเหมือนกันนะครับนุ่มๆตึงๆเลยนะครับผมนะฮะมีตัวอ่าก็เรียกว่าที่พักแขนอึ๊บโอ้โห แน่นๆเลยครับ มีที่วางแก้วมาให้แล้วก็ตัวชาร์จนะครับอะแดปเตอร์มาให้ นี่ไฟสองร้อยยี่สิบเลย นะฮะ โอเคนะครับการเข้าสู่เบาะแถวสามนะครับง่ายๆเลยนะครับผม ลึบนะครับกดจังหวะเดียวนะครับก็ เด้งมาได้เลยนะครับ เบาะแถวสามของ Mu-X นะครับค่อนข้างจะกว้างนะครับผมนะครับการออกแบบมาเนี่ยถือว่าค่อนข้างจะโอเคเลยนะครับ อึ๊บ นะฮะ Mu-X พยายามทำขั้นตอนนะครับ ในการพับเบาะนะฮะให้สั้นลงนะครับนะฮะโดยใช้จังหวะเดียวเท่านั้นเท่านั้นเองนะครับดึงปุ๊บขึ้นหมดเลยนะครับตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับดึงปุ๊บจังหวะเดียวก็ขึ้นหมดเลย นะฮะ โอเค นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูไฮไลท์นะครับของคลิปนี้กัน นะครับ คันนี้นะครับราคาป้ายอยู่ที่ เก้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับปี สองพันสิบแปด นะฮะ Mu-X หนึ่งจุดเก้า NAVI นะครับคันนี้นะครับบอกไว้เลยนะครับเฉพาะคลิปคลิปนี้นะครับ ใน YouTube นะครับ ผมมีส่วนลดให้ สองหมื่น บาทนะครับผม สองหมื่น บาทนะครับสำหรับคันนี้นะครับนะฮะส่วนอีกสองคันนี้นะครับ อยากรู้ว่าลดเท่าไหร่นะครับสอบถามข้อมูลกันเข้ามาได้เลยนะครับ ตาม ช่องทางการติดต่อข้างล่างนี้ได้เลยนะครับผมว่าจะมีส่วนลดให้เท่าไหร่แต่คันนี้บอกได้เลย สองหมื่น บาทแน่นอนนะครับผมนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับกด Subscribe นะครับในช่อง YouTube รถมือสองเพชรยนต์ไว้ด้วยนะครับผมแล้วก็ฝากติดตามนะครับแฟนเพจนะครับ เพชรยนต์รถมือสองเกรด เอ ราคาถูกไว้ด้วยนะครับผมนะครับสามคันนี้ออกได้ทุกอาชีพนะครับแต่ละอาชีพเนี่ยมีเอกสารที่ใช้ต่างกันนะครับผมอยากรู้ว่าใช้เอกสารอะไรบ้างสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับผมนะฮะ ฝากคลิปดีๆคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับฝากติดตามไว้ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับผมจะมีโปรโมชั่นเด็ดๆอย่างนี้มาให้อีกนะครับผมนะฮะลาไปก่อนครับสวัสดีครับ